สวัสดีครับพี่น้องแฟนช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ จะมารีวิววิธีการทำ สาลี่ลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้จะเป็นโรงงาน อู่ของช่างเขียวนะครับ วิธีการทำ เผื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะลองทำเองหรือว่า สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายตัวกำลังขึ้นเตรียมรีบส่งงานลูกค้าครับ ตัวนี้จะเป็น บี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ของคูโบต้า กำลัง ไล่เก็บรอยเชื่อมจะส่งงานลูกค้า ดุมของเราจะใช้เป็นดุมล้อหน้ารถปิกอัพนะครับ ไม่ใช้ดุมกลึงเพราะว่าดุมกลึงมันจะเป็นเหล็กเหนียวมันจะไม่แข็งแรงสู้ ไอ้ดุมล้อหน้าของรถปิกอัพเราไม่ได้ประมาณนี้ จะ แข็งแรงทนทานกว่ากันนะครับ การเชื่อม เราก็จะ เชื่อมทั้งนอกทั้งในทั้งสองด้านเลยนะครับวิธีการเชื่อม เพราะว่ามัน จะรับน้ำหนักเยอะ ตอนนี้ช่วงพักเที่ยงพอดีช่างเขากำลังกลับบ้านไปกินข้าวกันอยู่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ เก้าสิบสามครับจะเป็นของเก้าสิบสาม ส่วนตัวนี้จะเป็น อะไรหัวปลูกอ้อยนะครับตัวนี้ มันจะเป็นโครงเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ยังทำไม่เสร็จ มาชมหัวปลูกกันตัวนี้จะเป็นเก้าสาม อันนี้เป็นเครื่องปลูกยังไม่ได้ทำสีจริงครับ นี่ หัวปลูกอ้อยเรามันจะเป็นรุ่นดำได้นะครับจะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ดำจะสะดวกสำหรับงานซ่อมที่ถ้าลูกค้าจะซ่อมอย่างเงี้ยทำไม่เสร็จ จะสะดวกสบายสำหรับงานซ่อม หัวปลูกของเราก็จะขายราคาไม่เกินหมื่นนะครับห้าหมื่นกว่าๆพร้อมส่งครับ สินค้าก็มีรับประกันคุณภาพให้ด้วยนะครับ ทีนี้เป็นงานซ่อมลูกค้าเอามาซ่อมใหม่ ของสีกำแพงแสน มันหลายปีแล้วเก่า ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ